ก็แค่วัดไปท่านผู้ชมมาข่าวกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่กันในเกมผีที่มีชื่อว่า The Cabin Factory แต่ใน part นี้เนี่ยก็น่าจะเป็น part สุดท้ายสำหรับเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นขอพูดเรื่องไอ้เลขตรงนี้หน่อยไอ้เลขหกอันเนี้ย คือไอ้เลขหกอันเนี้ยมันหมายถึงว่าเรายังเหลือความผิดปกติในบ้านอีกหกอย่างที่ผมยังไม่ได้เจอนั่นเองนะนะโอเครู้สึกกระตุกหน่อยต้องไปปรับกราฟิกสักหน่อยนะ คือในตอนที่ผมได้เล่นไปเนี่ยคือผมได้ตัดออกไปเยอะมากเลยนะไอ้พวกความผิดปกติที่ผมเคยเจอไปเนี่ยคือผมเจอเยอะมากจนมันเหลือแค่หกอย่างเท่านั้นที่ผมยังไม่ได้เจอนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราเจอครบหกอย่างหรือเราเจอครบทุกความผิดปกติแล้วเนี่ยเราก็ได้บวกฉากจบลับมาด้วยนั่นเองแล้วนะ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปตะลุยบ้านหลังนี้ต่อกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ชีพมาดูกันที่บ้านหลังแรกซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกหกอันเนี่ยผมจะเจอหรือเปล่านะเพราะแบบว่ากว่าจะเจอเนี่ยแม่งคงหาหน้าหน้าดู ไม่รู้จะเจออันซ้ำด้วยหรือเปล่าอีกก็ดี โอ้ยแต่ว่าแต่พูดตามตรงเลยนะคือผมเล่นมาแบบ นานมากเลยอะไอ้บ้านแรกคือผมนั่งเล่นไปจะสองชั่วโมงอะจนตอนเนี้ยผมเริ่มรู้สึกไม่กลัวบ้านหลังนี้อยู่แล้วล่ะ แบบแทบไม่กลัวแล้วอะถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะตัดไปในช่วงที่แบบ ผมเจอความผิดปกติใหม่ๆที่ผมไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดีกว่านะโอเค อันนี้อันเก่าเนาะมองตามก็อันเดิมอะ อ้าวไม่ใช่เหรอ สรุปว่าไม่ใช่ความผิดปกติที่เหลือหรออ๋อ ก็คือหมายถึงบ้านอีกห้าหลังจริงๆใช่ไหมไม่ได้หมายถึงความผิดปกติอีกหกอย่างที่เหลือป่ะ แต่ผมสนใจมากเลยนะในเรื่องของไอ้เกมเนี่ย ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยว่าเป็นอะไรยังไงกันเนี่ย เช็คไปเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ย อันนี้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 ใช่ใช่ใช่ คือเดี๋ยวผมขอพูดอะไรนิดหน่อยนะเพราะเมื่อก่อนเสียงลมมันเยอะ คือในเกมเนี่ยมันจะยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นภูมิหลังของแต่ละตัวละครไว้เออคือในบางครั้งในบ้านบางหลังเนี่ยมันจะเจอภูมิหลังบางอย่างเกี่ยวกับตัวละครนะครับผมนะซึ่งบ้านหลังเนี่ยเราจะได้เจอภูมิหลังของตัวละครน้องเกรตาไว้ ซึ่งมันคือฉากนี้นั่นเองนะครับผมนะเนี่ยฉากที่น้องทำแบบปากจูๆอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วคือเราทำการทำอย่างนี้ ชิบแล้วก็รอสักพัก นี่ยังไงมาแล้ว
Everything is gonna be fine. But we have to get away from them.
โอเค นี่แหละนะครับผมนะ อันนี้คืออันแรกเนาะแล้วมันจะยังเหลืออีกสามคนคือมันจะมีทุกคนเลย นะทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งน้องชายฮันส์แล้วก็พี่สาวก็คือคนนี้ก็คือกรีตานั่นเองนะ แต่ว่าอันนี้คือบ้านแต่หลังเนี่ยมันจะมีแค่ตอนหนึ่งคนนะนะคือสำหรับบ้านหลังเนี่ยก็จะมีแค่น้องคนของเกตาเราก็ต้องไปหาบ้านหลังอื่นที่มีของคุณพ่อของคุณแม่และของน้องชายฮันส์นั่นเองแหละนะ โอเคแต่อย่างนั้นเราก็ออกไปเลยดีกว่า อันนี้ เราเป็นความผิดปกติได้ไหมไม่รู้อะ โอเคช่างมันเถอะ โอ้ย พ่อหายแล้ว มาปะนี่ มาจริงด้วยมาจริงด้วย ป้าป้า อันนี้อันเก่าเนาะเหมือนเดิมเลย แล้วเราก็หนีคุณพ่อมาได้ป่ะแล้วก็ครั้งก่อนเรากดไม่อันตรายใช่ไหมครั้งนี้อันตรายเนาะแปะ เย่เลยสี่หลังเท่านั้น ป่าป่าป่า เอ้ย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 อันนี้ อันนี้ขยับได้นะดูดีๆแบบขากดน้องนั้นขยับได้นะคือตอนแรกผมนึกว่าเนี่ยเป็นตุ๊กตาไว้แต่สรุปไม่ใช่มันคือน้องมันที่ถูกผ้าคลุมหัวอยู่นั่นเองแหละนี่ขยับได้ขนาดนี้ไม่ปกติอย่างแน่นอนไม่ปกติ อุ้ย โอ้ย คุณแม่ยิ้มหวานใช่นะ เอ้าไม่ผิดเรายิ้มหวานขนาดนั้นเอามาช่างมันเถอะ อันนี้เหมือนเดิม คุณแม่ยิ้มเนาะ ปากเกียร์ อันนี้เป็นตุ๊กตา ตอนแรกผมได้ว่าน่าจะผิดไปมั้ง เนาะโอเค ปลอดภัย ทำไมปลอดภัยเหรอแก้วเรือนไหม อันเดิมอีกแล้วโอเคผมจำไม่ได้ว่าตอนแรกผมกดอะไรแต่จะรัดหรอไม่ได้เคลียร์ดิ เออ ก็ว่าป่ะ แล้วก็ตุ๊กตาสัตว์ตุ๊กตาต้องทำอันตรายนะโอเคอันตรายก็อันตราย เย้ เรียบร้อย เก็บครบทุกความผิดปกติวัดอะไรอะไร วัดวัดอะไรอะ อะ What the fuck อะไรวะเนี่ย โอ้ เย้เบบี้อุ้ย เออผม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  ผมผมเริ่มกลัวแล้ว แต่แรกโอ้ยเมื่อกี้เอ็นเครดิต employee อะไรสักอย่างอุ้ยอย่าอย่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าจะทำร้ายผมจะทำร้ายผมอ่า To be continue อ๋อสรุปอันนี้คือ canon อันนี้คือ canon เหรอ To be continue เป็น canon เหรอเนี่ย สรุปอันแรกไม่ใช่ canon เป็นแค่ normal ending แต่อันนี้เป็น canon โอเคป่ะ อันนี้คือน่าจะเป็นฉากจบทั้งหมดแหละต่อไปก็จะเป็นแบบตามเก็บพวก achievement เล็กๆน้อยๆนั่นเองแหละนะก็จะเป็น achievement ที่เราจะไปจ้องหน้าตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ย แม่หาย โอเคใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมอันเนี้ยผมจำได้ถ้ารูปภาพแม่ แล้วคุณแม่จะไปยืนนอกบ้านใช่อันนี้แหละต่อไปเราจะได้ดูอดีตของคุณแม่คนนี้แล้วใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอะไป
I'm not your daughter anymore. You can't hurt me. Can't hurt me.
อ๋อนี่ไงได้แล้ว ได้มองหน้าคุณแม่แล้ว ให้เดานะตอนนี้ผมคิดว่าตัวละครที่เราเล่นอยู่เนี่ยเป็นผู้หญิง นั่นหมายความว่าเราอะน่าจะเป็นน้องเกตาในบ้านหลังนี้เว้ย ก็คือว่าตอนเนี้ยคือเราแก่มากแล้วเราก็ได้มาเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับทอมพวกนี้ เราน่ะคือเกตาเว้ยส่วนคนเนี้ยเป็นคุณแม่ใจร้ายที่ทำร้ายเราในตอนเด็กๆผมคิดว่าน่าจะใช่นะเออ แต่ผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยน้องชายของเราอะฮันส์หายไปไหนเออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะแพ้รอไปก็หาอีกสองคนก็คือของคุณพ่อกับของน้องชายของเราฮันส์ รอไปจะมาสักที อ่าโอเคอันนี้น่าจะใช่แหละ โอเคอันนี้โอ้ยก็จะเจอหานานมาก อาชิบโอเคโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้น่าจะได้แล้ว อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการที่เรามีมุมมองต่อคุณพ่อนั่นเองแล้วนะ อ่ะ
How can an empty presence enable and inflict so much suffering?
อ่าเจอสักทีอ่านานมากต่อไปเป็นของจากน้องชายของเราฮันส์ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่ หานานมาก โอ้ยมันคือฉากนี้แหละที่คุณพ่อนั่งกินขนมปังกับคุณแม่แล้วก็มีน้องกรีตานั่งกินอยู่ข้างล่างและนี่นี่แหละ กูจะหาเจอพระเจ้าหานานมากป่ะ
You didn't deserve this. I swear I tried to protect you. I'm sorry.
โอ้ย หานานมากอันเนี้ยโอ้หานานที่สุดแหละในบรรดา ทั้งสี่อันทั้งพ่อแม่เกตาไอ้อันส์นี่แหละน้องชายของเราหายากที่สุดเลย โอเค และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับเกม The Cabin Factory คือทั้งหมดแล้วนะไม่น่าจะมีอะไรเลยสำหรับเกมนี้ก็อาจจะเหลืออย่างนี้ก็คือพวกฉากแบบยังไงอะไอพวกฉากความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ได้เอามาแบบครบทุกอย่างนะเพราะมีเยอะมากๆประมาณสี่สิบกว่าอันนะไอความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยเออดังนั้นเนี่ยผมก็จะตัดเฉพาะอันที่มันดูแบบน่าสนใจมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของเกมอะไรอย่างเงี้ยมาแทนนั่นเองแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำสรุปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะก็ถ้าเกิดมีคนมาแบบเออดูเยอะๆหรือสนใจเยอะๆเนี่ยผมก็อาจจะทำสรุปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกมนี้ท่านผู้ชมฟังก็ได้เนาะอ่าและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ที่รับชมเกมนี้จนจบนะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจจะมาข่าวตัวเองครับผมนะแม่ขอเข้าไปครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้เข้าแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายสวัสดีครับ